สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์อินตา นักศึกษาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพยัพเชียงใหม่ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่อง PH Meter ครับ ลองไปดูส่วนประกอบของเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ครับ จะเอาไว้แสดงผลค่า pH นะครับ แสดงผลของการตั้งต่ำตั้งสูงนะครับ ส่วนนี้จะเป็น แอล อี ดี สีแดง จะเป็น แอล อี ดี สำหรับแจ้งเตือนค่า pH ต่ำกว่าที่เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้เป็น แอล อี ดี สีเขียวนะครับ จะแสดงแจ้งเตือนต่อเมื่อค่า pH สูงกว่าที่เรากำหนดไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ตั้งต่ำนะครับ อันนี้ก็สวิตช์ตั้งสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์บันทึกนะครับ บันทึกค่าที่เราตั้งต่ำตั้งสูงไว้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น output สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะมีสำหรับแจ้งเตือนค่า pH ต่ำกว่าที่กำหนดครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ค่า pH สูงกว่าที่กำหนดนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้ครับ นี่ก็เป็นปั๊ม สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วนนี้ก็คือเซ็นเซอร์สำหรับวัดค่า pH นะครับ อันนี้เป็นน้ำยา buffer pH เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นน้ำยา buffer pH สิบนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย ไอ เอส สองสามสอง นะครับ เพื่อจะเอาติดต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ จะนำค่า pH ที่ได้ไปแสดงบนจอคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปมาดูส่วนประกอบด้านในนะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ด้านในกล่องนะครับ นี้ก็จะเป็น Input สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วี เอ ซี นะครับ ผ่านหม้อแปลง เก้า โวลต์ วี เอ ซี นะครับ ไหลผ่านไดโอดบิดนะครับ ผ่าน ไอ ซี Regulate เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ เพื่อเป็นไฟ ดี ซี ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ผ่าน ไอ ซี เจ็ดเก้าศูนย์ห้า นะครับ เพื่อเป็นไฟลบ ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ จ่ายให้แก่วงจรขยาย Impedance สูงนะครับ ที่รับค่ามาจากตัวเซ็นเซอร์นะครับ เข้าไปประมวลผลตรง ไอ ซี X Mega แปด นะครับ ส่วนภาคนี้ก็จะเป็นภาค trig ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี้ก็จะเป็น Opto Triac นะครับ อันนี้ก็เป็น Triac นะครับ ใช้สำหรับ trig ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้ก็จะเป็นภาค USART นะครับ เพื่อส่งข้อมูลให้กับสาย ไอ เอส สองสามสอง เพื่อนำไปส่งให้แก่คอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นการทำการทดลองนะครับ อันนี้วัดเทียบกับน้ำยา pH เจ็ด นะครับ จะเห็นได้ว่าค่าที่วัดได้ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ ซึ่งต่ำต่ำกว่าที่เราตั้งนะครับ เราตั้งอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ นะครับ จะทำให้มี แอล อี ดี แจ้งเตือนนะครับ ว่าค่า pH ต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ แล้วก็นะครับจะมีเป็น แอล อี ดี สีแดงตรงนี้ครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แจ้งเตือนผู้ใช้งานนะครับ ก็จะสั่งงานให้ปั๊มนะครับ ซึ่ง แทนด้วย หลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะเห็นว่าหลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตอนนี้สว่างอยู่นะครับ ก็แสดงก็ถือว่า ค่า pH ต่ำกว่าที่เรากำหนดนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะวัดเทียบกับ ค่า pH สิบ นะครับ นี่นะครับ วัดเทียบกับค่า pH สิบ นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่า pH อยู่ที่ สิบจุดสอง นะครับ ซึ่งสูงกว่าที่เราตั้งไว้นะครับ เราตั้งไว้ที่ เก้า นะครับ ซึ่งสูงกว่านะครับ ก็จะทำการแจ้งเตือนเป็น แอล อี ดี สีเขียวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ ปั๊มได้หยุดทำงานแล้วนะครับ จะ ไปที่ แอล อี ดี สีเขียว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี้แทนนะครับ ซึ่ง เป็นการแจ้งเตือน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับจะลองวัดกับน้ำสะอาดดูนะครับ น้ำดื่มสะอาดดูนะครับ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการวัดเทียบกับน้ำสะอาดนะครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่า pH ของน้ำสะอาดอยู่ที่ หกจุดเก้า นะครับ ไม่เป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ จนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำสะอาดนะครับ ต่อไปละเราจะทำการ ทดสอบ ส่งค่าไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราวัดเทียบกับน้ำยา pH สิบ นะครับ ค่าที่แสดงตรงนี้คือ สิบจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์ก็แสดงเป็น สิบจุดหนึ่ง นะครับ ครับนี้ก็จะเห็นได้ว่าวัดเทียบกับน้ำสะอาดนะครับ ค่า pH ที่ได้ก็ได้ หกจุดเก้า นะครับ ที่หน้าจอก็แสดงเป็น หกจุดเก้า นะครับ pH นะครับ ครับต่อไปเราจะสาธิตกล่องกันน้ำนะครับ มาดูข้างในกล่องนะครับว่าน้ำจะเข้าไปหรือเปล่านะครับ นะครับ ข้างในก็จะเห็นได้ว่า ไม่มีน้ำเข้าไปข้างในกล่องได้นะครับ เครื่องก็ยังทำงานได้ตามปกติอยู่นะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ส่วนของเปเปอร์ เครื่อง PH Meter นายณัฐพงศ์ อินตา สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บทคัดย่อ ในปัจจุบันมีการทำประมงกันอย่างแพร่หลาย การที่จะเลี้ยงสัตว์ น้ำให้เจริญเติบโต ได้ดีต้องคำนึงถึงคุณภาพน้ำ ค่าความเป็นกรด ด่างของน้ำ ก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการเลี้ยงสัตว์น้ำ ค่า pH ที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดห้า ถ้าต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า ก็จะทำให้สัตว์เจริญเติบโตได้ช้า และมีน้ำหนักตัวน้อย ถ้าสูงกว่า แปดจุดห้า อาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ วิธีการวัดค่า pH จะใช้กระดาษลิตมัสในการวัด แต่ก็มีค่าความผิดพลาดในการอ่าน และใช้ได้ครั้งเดียว จึงมีการคิดประดิษฐ์เครื่อง PH Meter ขึ้นมา เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านและลดค่าความผิดพลาด และยังสามารถใช้งานได้หลายครั้ง จากการทำจากการทดสอบในแต่ละโหมดของการทำงานนั้นจะเห็นได้ว่า เครื่องสามารถทำได้ตามที่ออกแบบไว้ทุกประการโดยการทำงานของเครื่อง PH Meter เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจวัดความเป็นกรดต่ำกว่าที่เรากำหนดไว้ จะสั่งให้ปั๊มทำงานและ แอล อี ดี สีแดงติดเพื่อให้รู้ว่า เป็นกรดมาก เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับความเป็นด่างมากกว่าที่กำหนด ไว้ ก็จะสั่งให้ปั๊มหยุดทำงานและ แอล อี ดี สีเขียวติดเพื่อให้แสดงให้รู้ว่าความเป็นด่างปกติ บทนำ ในปัจจุบันเครื่อง PH Meter ตามท้องตลาดมีราคาแพง ซึ่งมีราคาตั้งแต่ สี่พัน บาทขึ้นไป ทำให้ผู้เลี้ยงสัตว์น้ำเลี่ยงที่จะลงทุนซื้อเครื่อง PH Meter จึงทำให้ ได้ผลผลิตไม่เป็นไปตามที่ต้องการ เนื่องมาจากผู้เลี้ยงไม่สามารถทราบถึงค่าความเป็นกรดด่างของน้ำได้ ดังนั้นผู้จัดทำจึงได้ออกแบบโปรแกรมเพื่อที่จะลดต้นทุนในการจัดซื้อ เครื่อง PH Meter ในท้องตลาดที่มีราคาแพง นอกจากนั้นเครื่องยังสามารถแจ้งเตือนค่าความเป็น กรดที่ต่ำกว่ามาตรฐานและค่าความเป็นด่างที่สูงกว่ามาตรฐานโดยอัตโนมัติ การทำความสะอาด หัวอิเล็กโทรลักเมื่อเลิกใช้งาน หนึ่ง ไม่ควรนำหัวอิเล็กโทรลักไปกวนในสารละลายหรือวางหัวอิเล็กโทรลัก กระแทกกับภาชนะที่ใช้วัด หรือ เพราะอาจจะทำให้หัววัดชำรุด สอง ไม่ควร นำน้ำกลั่น ฉีดล้างหัวอิเล็กโทรลัก ให้ใช้กระดาษทิชชู่ซับที่ปลาย สาม เมื่อค่าที่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก เนื่องจากอาจจะมีคราบน้ำมันหรือไขมันให้เตรียมผงซักฟอก ผสมน้ำแช่หัวอิเล็กโทรลักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ล้างออกด้วยน้ำกลั่น สี่ เมื่อหัวอิเล็กโทรลักเกิดการอุด ใช้น้ำอุ่น อุณหภูมิประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ องศาจุ่มหัวอิเล็กโทรลักลงไปประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นปล่อยให้หัวอิเล็กโทรลักเย็นลง โดยยังคงแช่น้ำ อุ่นนั้นอยู่ ห้า หากมีการสะสมของผนึกเกลือ ให้ จุ่มหัวอิเล็กโทรลักลงน้ำประปาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วฉีดด้วยน้ำกลั่น วัสดุและวิธีการ ส่วนของเครื่อง PH Meter นั้นประกอบไปด้วย หก ภาคส่วนคือ หนึ่ง ภาคจ่ายไฟ สอง วงจรขยายแรงดัน Input Impedance สูง สาม เซ็นเซอร์ PH สี่ ประมวลผล ห้า แสดงผลทาง แอล ซี ดี แสดงดัง รูปบล็อกไดอะแกรมที่หนึ่ง รูป ที่สอง วงจรเครื่อง PH Meter รูปที่สาม การวางอุปกรณ์บนเมนบอร์ด รูปที่สี่ ลายทองแดงแบบเนกาทีฟของเมนบอร์ด รูปที่ห้า รูปภายในเครื่อง PH Meter รูปที่หก วงจรภาคจ่ายไฟของวงจร PH Meter จากรูปที่หกจะเห็นได้ว่า Input เก้าศูนย์เก้า โวลต์ วี ดี ซี ไหลผ่านไดโอด bridge ผ่าน ไอ ซี Regulate เจ็ดแปดศูนย์ห้า ลดแรงดันจาก เก้า โวลต์ วี เอ ซี เหลือ ห้า โวลต์ วี ดี ซี ไหลผ่าน ไอ ซี Regulate เจ็ดเก้าศูนย์ห้า ลดแรงดันจาก เก้า โวลต์ วี เอ ซี เหลือ ลบ ห้า โวลต์ วี ดี ซี นำตัวเก็บประจุขนาด หนึ่งพัน ไมโครฟาราด สิบหก โวลต์ มาต่อคร่อมระหว่างไฟบวกกับกาวเพื่อกรองแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง รูปที่เจ็ด วงจรขยายแรงดัน Input Impedance สูง จากรูปที่เจ็ด วงจรที่ใช้ในการขยายสัญญาณที่รับมาจากตัวเซนเซอร์ pH ก่อนที่จะส่ง อนาล็อกไปยัง ไอ ซี เมกะแปด ประมวลผล รูปที่แปด ไอ ซี เอ ที เมกะแปด จากรูปที่แปด ภาคประมวลผล โดยในภาคนี้เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของวงจร เพราะจะใช้สำหรับประมวลผลคำสั่งทั้งหมดที่เราเบิร์น ลงไปใน ไอ ซี เอ ที เมกะแปด ในตัว ไอ ซี มีหน้าที่แปลงสัญญาณอนาล็อกเป็นดิจิตอล เพื่อแสดงไปยัง แอล ซี ดี และทำหน้าที่ในการตั้งค่าความเป็นกรดด่างให้ตามมาตรฐาน เพื่อจะได้ทำการแจ้งเตือนต่อผู้ใช้งาน ยังสามารถสั่งงานให้ปั๊มทำงานได้โดยอัตโนมัติ และยังสามารถ แสดงค่าผ่านทางคอมพิวเตอร์โดยผ่านโปรแกรม Hyper Terminal รูปที่เก้า วงจร trig ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จากรูปที่เก้า วงจร trig ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เมื่อมีสัญญาณเข้าที่ขาหนึ่งของออปโต ไตแอก จะทำการ trig ขา gate ของไตแอกเพื่อทำการเปิดปิดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รูปที่สิบ วงจรขับ ยูซาร์ จากรูปที่สิบ วงจรนี้ เป็นวงจรที่ใช้ขับค่า pH เพื่อไปแสดง ยังคอมพิวเตอร์โดยผ่าน การแสดงทางโปรแกรม Hyper Terminal รายการวัสดุ สามกึ่งตัวนำ ไอ ซี หนึ่ง แอล เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์ห้า หนึ่งตัว ไอ ซี สอง แอล เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ห้า หนึ่งตัว ไอ ซี สาม ไอ ซี เมกะแปด หนึ่งตัว สี่ คิว หนึ่ง ทรานซิสเตอร์ ซี สี่ห้าแปด ห้า ไดโอด หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ตัว หก แอล อี ดี หนึ่ง สีแดง ห้า มิลลิเมตร หนึ่งตัว เจ็ด แอล อี ดี สอง สีเขียว ห้า มิลลิเมตร หนึ่งตัว แปด แอล ซี ดี สิบหกคูณสอง หนึ่งตัว เก้า เซนเซอร์ พี เอช พี อี ศูนย์สาม หนึ่งตัว ตัวเก็บประจุ ซี หนึ่ง ซี สาม สองร้อย สองพันสองร้อยยี่สิบ ไมโครฟาราด สิบหก โวลต์ สิบเอ็ด ซี สอง ซี สี่ หนึ่งร้อย ไมโครฟาราด สิบหก โวลต์ สองตัว สิบสอง ซี แปด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครโวลต์ หนึ่งตัว สิบสาม ซี หก ซี เจ็ด หนึ่ง ไมโครโวลต์ สิบหก โวลต์ สองตัว ตัวต้านทาน บี อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบ เค โอห์ม สี่ตัว อาร์ สิบห้า อาร์ สิบห้า อาร์ หนึ่ง อาร์ สิบหก อาร์ สิบ อาร์ เจ็ด อาร์ แปด อาร์ เก้า ร้อยห้าสิบ โอห์ม ห้าตัว อาร์ สิบหก สิบหก อาร์ สอง อาร์ สิบ อาร์ สิบสอง หนึ่ง เค โอห์ม สามตัว สิบเจ็ด อาร์ หนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค โอห์ม หนึ่งตัว สิบแปด อาร์ ห้า อาร์ แปด อาร์ สิบสี่ อาร์ สิบแปด หนึ่ง เค โอห์ม สี่ตัว สิบเก้า อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ สิบเอ็ด สิบ เค โอห์ม สามตัว ยี่สิบ อาร์ ห้า สี่จุดเจ็ด เค โอห์ม หนึ่งตัว อื่นๆ เวเฟอร์สองพิน สี่ชุด ฮีทซิงค์ สองคูณหนึ่ง เซนติเมตร สองตัว ซ็อกเก็ต ยี่สิบแปด ขา หนึ่งตัว ซ็อกเก็ต สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขา สี่ตัว กล่องกันน้ำ ที ที เอ็ม หกคูณหก หนึ่งกล่อง สายไฟอ่อน สามร้อย โวลต์ สอง แอมป์ สามเมตร แผ่นปริ้นอีพ็อกซี่ หกคูณหก นิ้ว หนึ่งแผ่น รูปที่ สิบเอ็ด วัดเทียบ กับน้ำยาบัฟเฟอร์ pH เจ็ด จากรูปที่ สิบเอ็ด จะเห็นได้ว่ามี แอล ซี ดี สีแดงติดอยู่ แสดงว่าตอนนี้ค่า pH ต่ำกว่าที่กำหนดไว้ จะทำการสั่งงานให้ปั๊มทำงานโดยอัตโนมัติ และยังมีเอาต์พุต สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อเป็นทางเลือกในการแจ้งเตือนต่อผู้ใช้งาน สิบสอง วัดเทียบกับน้ำดื่มบรรจุขวด จากรูปที่ สิบสอง จะเห็นได้ว่าน้ำดื่มบรรจุขวดจะมีค่าเป็นกลาง ไม่เป็นกรดหรือด่างมากน้อยจนเกินไป ค่า pH ของน้ำบรรจุขวดอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ถือว่าค่า น้ำดื่มมาตรฐาน รูปที่ สิบสาม วัดเทียบกับน้ำยาบัฟเฟอร์ pH สิบ จากรูปที่สาม จะเห็นได้ว่า แอล อี ดี สีเขียวสว่างอยู่ แสดงว่าตอนนี้ค่า pH สูงกว่าที่กำหนด จะทำจะติด และจะติดไปจนกว่าค่า pH จะต่ำกว่าที่กำหนด สั่งงานให้ปั๊มหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ และยังมีเอาต์พุต สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อเป็นทางเลือกแก่ผู้ใช้งานต่อไป ผลการทดสอบ จากการทดสอบในแต่ละโหมด การทำงานนั้นจะเห็นได้ว่าการ ทำงานสามารถทำงาน ได้ตามที่ออกแบบไว้ทุกการ โดยการทำงานของเครื่อง pH Meter เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจวัดความเป็นกรดต่ำกว่าที่เราตั้งไว้ จะสั่งงานให้ แอล ซี ดี ให้ปั๊มทำงานและ แอล ซี ดี สีแดงติด เพื่อให้รู้ว่า มีความเป็นกรดมาก เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับความเป็นด่างมากกว่าที่กำหนด ก็จะสั่งให้ปั๊มหยุดทำงานและ แอล อี ดี สีเขียวติด เพื่อแสดงให้รู้ว่า มีความเป็นด่างปกติ ตารางที่สอง ผลการทดสอบเครื่อง pH Meter น้ำยาบัฟเฟอร์ pH เจ็ด ครั้งที่หนึ่ง วัดได้ เจ็ดจุดศูนย์ ครั้งที่สอง วัดได้ เจ็ดจุดศูนย์ ครั้งที่สาม วัดได้ เจ็ดจุดหนึ่ง ครั้งที่สี่ วัดได้ เจ็ดจุดสอง ครั้งที่ห้า วัดได้ เจ็ดจุดศูนย์ น้ำยาบัฟเฟอร์ สิบ ครั้งที่หนึ่ง วัดได้ เก้าจุดแปด ครั้งที่สอง วัดได้ เก้าจุดแปด ครั้งที่สาม วัดได้ เก้าจุดเจ็ด ครั้งที่สี่ วัดได้ เก้าจุดหก ครั้งที่ห้า วัดได้ เก้าจุดแปด ปั๊มทำงาน ครั้งที่หนึ่ง ทำงาน ครั้งที่สอง ทำงาน ครั้งที่สาม ทำงาน ครั้งที่สี่ ทำงาน ครั้งที่ห้า ทำงาน แจ้งเตือน ค่าเป็นกรด ครั้งที่หนึ่ง ทำงาน ครั้งที่สอง ทำงาน ครั้งที่สาม ทำงาน ครั้งที่สี่ ทำงาน ครั้งที่ห้า ทำงาน แจ้งเตือน ค่าเป็นด่าง ครั้งที่หนึ่งทำงาน ครั้งที่สองทำงาน ครั้งที่สามทำงาน ครั้งที่สี่ทำงาน ครั้งที่ห้าทำงาน แจ้งเตือน ค่าเป็นกรด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ครั้งที่หนึ่งทำงาน ครั้งที่สองทำงาน ครั้งที่สามทำงาน ครั้งที่สี่ทำงาน ครั้งที่ห้าทำงาน แจ้งเตือน ค่าเป็นด่าง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ครั้งที่หนึ่งทำงาน ครั้งที่สองทำงาน ครั้งที่สามทำงาน ครั้งที่สี่ทำงาน ครั้งที่ห้าทำงาน สรุป จากที่ได้ทำการทดสอบการทำงานของโครงงานชิ้นนี้ สามารถสรุปได้ว่าการทำงานนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่ไว้วางไว้ ที่ได้ออกแบบไว้ทุกประการ เครื่อง PH Meter ได้ทำการตรวจวัดความเป็นกรดด่าง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแจ้งเตือนผู้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อภิปราย ณัฐพงษ์ วงศ์ขัน แนะนำว่าควรใช้หม้อแปลงขนาด เก้าศูนย์เก้า ห้าร้อย มิลลิแอมป์ นายณัฐ นายชัยพร นันทิกุล แนะนำว่ากล่องใหญ่เกินไป นายวชิระ แซ่เท้า แนะนำว่าควรเจาะ แอล ซี ดี ให้ดีกว่านี้ เว็บไซต์อ้างอิง กิตติกรรมประกาศ โครงงานชิ้นนี้ เครื่องวัด PH Meter สามารถลุล่วงไปได้ตามที่ต้องการ ขอขอบคุณพ่อแม่ที่ให้การสนับสนุนท่านด้านทุนทรัพย์และให้กำลังใจตลอดมา ขอขอบคุณนายสมเพชร อุตตมะ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์น้ำ ขอขอบคุณนายอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศที่ให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้น ตลอดจนให้คำปรึกษาจนสามารถทำโครงงานชิ้นนี้ได้สำเร็จ ประวัติผู้จัดทำ นายณัฐพงศ์ อินตา ชื่อเล่นเน็ต วันเดือนปีเกิด หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อยู่ที่อยู่ ยี่สิบห้าทับสอง หมู่ที่ หก ตำบลชัยฐาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ สถานศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อีเมล ลูกออนคลับ อันเดอร์สกอร์ ศูนย์หก แอท ฮอตเมล ดอท คอม ภาคผนวก รูปด้านหน้าของตัวเครื่อง รูปด้านในของตัวเครื่อง รูปเซ็นเซอร์ค่า pH รูปเอาต์พุต สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วี เอ ซี Data Sheet เซ็นเซอร์ pH พี อี ศูนย์สาม โปรแกรมของเครื่อง PH Meter ครับ ผมก็ขอขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ